ทั้งคู่ ตกดึกคืนนั้นพี่ฮุยไปที่หอนางโลมเพื่อเอาของไปให้กับฮูหยินสามและเขาก็ได้เจอซีเหมินกับลูกน้องกำลังมีความสุขอยู่ในอ่างสุกี้หม้อรวมซีเหมินหยิบรองเท้าของจินเหลียนเอาขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนดูเพราะก็บอกว่าความแซ่บความอร่อยของจินเหลียนเธอนั้นเด็ดสารตีขนาดไหนทุกๆคำพูดของเขาพี่ฮุยก็ได้ยินมันทั้งหมดพอวันถัดมาพี่ฮุยก็รีบเอามาเล่าให้ต้าหลังฟังต้าหลังได้ฟังก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเพราะซีเหมินเป็นถึงขุนนางชั้นสูงแถมตั้งแต่อยู่กินกันมาจินเหลียนก็ไม่มีท่าทีจะนอกใจเขาเลยพี่หุยเลยพาต้าหลังไปที่บ้านของป้าหวังและยั่วให้เธอวิ่งตามเขาออกจากบ้านต้าหลังเลยสบโอกาสเขาแอบเข้ามาด้านในบ้านจนได้ยินเสียงร้องแห่งความสุขเขาเดินตามเสียงนั้นมาจนได้เห็นภาพบาดตาบาดใจทั้งคู่พอได้เห็นต้าหลังก็ถึงกับตกใจต้าหลังเข้าไปจะเอาเรื่องกับซีเหมินแต่กลับโดนเขาถีบจนกระเด็นออกมาเขาทั้งโกรธทั้งเสียใจก็จะบอกว่ารอให้ต้าส่งน้องชายของเขากลับมาก่อนเถอะพวกแกไม่มีวันได้ตายดีแน่ หลังจากนั้นจินเหลียนหอบสามีกลับมาที่บ้านก็จะออกมาซื้อยาที่ร้านของซีเหมินซีเหมินก็พูดเย้ยหยันเธอว่าจะรักษาต้าหลังไปทำไมเธอไม่อยากให้เขาตายหรือไงจินเหลียนเลยบอกว่าอย่าพูดแบบนี้อีกเพราะว่าหากต้าส่งกลับมาพวกเราสองคนต้องตายแน่ๆแต่ซีเหมินก็ไม่กลัวต้าส่งเป็นแค่มือปราบจะทำอะไรได้และบอกให้จินเหลียนไม่ต้องกลัวก่อนจะชวนเธอไปมีความสุขกันต่อที่บ้านแต่จินเหลียนก็ปฏิเสธและหยิบยาเดินออกจากร้านไปเมื่อกลับมาถึงบ้านจินเหลียนรีบเอายามาให้สามีกินแต่ต้าหลังก็ไม่ยอมกินเพราะกลัวว่ามันจะเป็นยาพิษต้าหลังยังไม่หายแค้นเขาบอกว่าถ้าต้าส่งกลับมาพวกแกสองคนได้ตายแน่จินเหลียนขอโทษและขอร้องเขาว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้ต้าส่งรู้เลยถ้าต้าส่งไปฆ่าซีเหมินทุกคนก็จะเดือดร้อนมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆแต่ต้าหลังก็ไม่สนใจจินเหลียนเลยจะฆ่าตัวตายเพื่อให้เรื่องทุกอย่างมันจบลงซะแต่ต้าหลังก็ห้ามเธอเอาไว้ทันเขายอมใจอ่อนและจะเชื่อฟังในสิ่งที่ภรรยาพูดและขอร้องให้เธออย่าไปเจอซีเหมินอีกจินเหลียนเธอรับปากก็จะเอายาให้สามีกินแต่หลังจากกินไปได้ไม่นานต้าหลังก็มีอาการปวดท้องขึ้นมาเขาก็เสือกกระสนและบอกว่าห้ามยุ่งกับต้าสงเด็ดขาดก่อนที่เขาจะขาดใจตายคาที่ ทางด้านซีเหมินกับป้าหวังก็ถึงเวลาแผนขั้นต่อไปทันทีป้าหวังเดินเข้าไปในบ้านของจินเหลียนและทำทีเป็นตกใจที่ได้เห็นต้าหลังนอนตายอยู่กลางบ้านจินเหลียนบอกว่าต้าหลังโดนวางยาพิษและบอกว่าเป็นฝีมือของซีเหมินแน่ๆแล้วใครจะเชื่อในสิ่งที่จินเหลียนพูดเพราะซีเหมินเป็นถึงขุนนางเป็นถึงผู้สำเร็จราชการและคนในเมืองก็ซื้อยาจากร้านของเขาทั้งนั้นการที่จินเหลียนแต่งกับต้าหลังก็เหมือนกับดอกไม้ในกองขี้วัวพอคนที่เหมาะสมกับจินเหลียนก็น่าจะเป็นต้าส่งมากกว่าพอเธอได้ยินก็ถามว่าใครเป็นคนพูดป้าหวังบอกว่าตอนนี้คนเขาลือกันทั้งเมืองว่าเธอกับต้าส่งเป็นชู้กันการที่ต้าหลังโดนวางยาพิษใครจะเชื่อว่าเป็นฝีมือของซีเหมินต่อให้จินเหลียนฆ่าตัวตายหนีความผิดกรรมทุกอย่างก็ต้องตกไปอยู่ที่ต้าสงทางที่ดีจินเหลียนไปขอความช่วยเหลือจากซีเหมินจะดีกว่าและให้บอกไปว่าต้าหลังหัวใจวายตายไปเองและก็รีบเผาศพสามีไปซะแค่นี้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย ทางด้านต้าสงที่เพิ่งจะเสร็จภารกิจกลับมาเขามาเดินตลาดอยู่ภายในเมืองเพื่อมาหาซื้อของขวัญไปฝากจินเหลียนจังหวะนั้นเองพี่หุยคาบเขาบอกเขาว่าตอนนี้ที่บ้านของเขาได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นต้าสงพอได้รู้เรื่องทุกอย่างก็ฟูมฟายร่ำไห้ออกมาเขาทั้งโกรธและเสียใจต้าสงกลับมาที่บ้านเขาร้องไห้อะไรตอนหน้าป้ายวิญญาณของพี่ชายต้าสงถามจินเหลียนว่าพี่ชายของเขาตายได้ยังไงเขาถามว่าทำไมต้องฆ่าพี่ชายเขาด้วยจินเหลียนไม่ตอบเธอบอกแค่ว่าฆ่าเธอให้ตายไปซะแล้วก็รีบหนีไปจากที่นี่แต่ตอนนั้นเองป้าหวังเดินเข้ามาพอดีต้าสงเลยถามว่าเธอเป็นใครเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายของเขาใช่ไหมป้าหวังเลยแสร้งทำเป็นร้องไห้เสียใจแต่ต้าสงก็รู้ทันจนสุดท้ายต้าสงคาดคั้นความจริงออกมาจนได้ป้าหวังสารภาพว่าซีเหมือนเป็นคนทำทุกอย่างก่อนที่ต้าสงจะลากป้าหวังไปหาซีเหมือนกับเขาพอมาถึงโรงเตี๊ยมป้าหวังเลยขอตัวจะกลับไปก่อนแต่ต้าสงไม่รู้จักหน้าตาของซีเหมือนป้าหวังเลยบอกว่าซีเหมือนจะมีรองเท้าของจินเหลียนติดตัวไว้เสมอต้าสงตะโกนถามว่าใครคือซีเหมือนซีเหมือนเลยสั่งให้ว่านฉวนล่อต้าสงไปทางอื่นพร้อมกับเอารองเท้าของจินเหลียนฝากให้ว่านฉวนเก็บเอาไว้ก็จะรีบเดินลงมาด้านล่างต้าสงปีไปหาเขาทันทีเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ซีเหมือนซีเหมือนนั่งอยู่ด้านบนต้าสงเห็นรองเท้าจินเหลียนอยู่ในมือว่านฉวนเขาเลยหลงเชื่อและกระโดดขึ้นไปอัดว่านฉวนจนว่านฉวนร่วงลงมาชั้นล่างก็จะโดนต้าสงกระโดดลงมาเหยียบซ้ำจนตายคาที่ ที่บ้านของจินเหลียนป้าหวังรีบคาบข่าวมาบอกเธอบอกว่าต่อไปไม่ต้องกลัวอีกแล้วเพราะต้าสงเพิ่งฆ่าคนตายตอนนี้ก็ถูกตัดสินโทษประหารชีวิตจินเหลียนได้ฟังก็บอกไปว่าต้าสงจะตายไม่ได้ต้าหลังพี่ชายของเขาเพิ่งจะตายไปถ้าเขาตายไปอีกคนสกุลอูจะขาดคนสืบสกุลป้าหวังเลยบอกไปว่าหากจินเหลียนอยากจะช่วยเขาก็ต้องยอมซีเหมือนทุกอย่างจินเหลียนไม่อยากจะไปขอร้องเขาอีกแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่รู้จะทำยังไงเธอเลยตัดสินใจไปหาซีเหมือนที่จวนเพื่อขอให้เขาช่วยไว้ชีวิตต้าสงด้วยแต่ซีเหมือนก็ทำเป็นเล่นตัวไม่ยอมช่วยจนจินเหลียนบอกไปว่าเธอจะยอมปฏิบัติรับใช้ซีเหมือนไปตลอดชีวิตเพื่อชดใช้พระคุณที่ช่วยเธอในครั้งนี้ วันถัดมาจินเหลียนมาดักรอต้าสงที่กำลังถูกนำตัวไปส่งให้กับทางการจินเหลียนกล่าวขอโทษเขาและอยากให้ต้าสงเข้าใจเธอด้วยก็จะยื่นตะกร้าอาหารให้กับเขาแต่ต้าสงเขาโกรธจัดและอยากจะฆ่าเธอเขาเตะตะกร้าจนจินเหลียนล้มลงและให้ทหารรีบพาเขาไปจากตรงนั้นและหลังจากนั้นจินเหลียนก็ถูกแต่งเข้าบ้านของซีเหมินป้าหวังพาเธอเข้ามาด้านในเพื่อคารวะฮูหยินใหญ่และเมียรองทั้งหมดของซีเหมินจินเหลียนยกน้ำชาคารวะเหล่าเมียเมียเธอโดนกลั่นแกล้งต่างๆนานาก่อนที่ฮูหยินใหญ่จะสั่งให้ทุกคนเลิกแกล้งเธอและให้ป้าหวังพาเธอไปรอซีเหมินในห้องจินเหลียนเธอยังคงคิดถึงชายอันเป็นที่รักของเธออย่างต้าสงถึงแม้ว่าเธอจะแต่งงานเป็นรอบที่สองแล้วแต่หัวใจของเธอมันยังเป็นของเขาอยู่เสมอเธอตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเองแต่ซีเหมินก็เข้ามาห้ามเธอเอาไว้ได้ทันและอุ้มเธอพามาอีกห้องซีเหมินขู่ว่าเขาสามารถเปลี่ยนคำให้การได้ตลอดแค่เขาเขียนคำร้องใหม่ต้าสงก็จะถูกประหารทันทีพอพูดจบเขาก็ลงมือบรรเลงเพลงรักชุดใหญ่ฉลองฮูหยินคนใหม่อย่างสาสมใจ รุ่งเช้าชุนเหมยสาวใช้ในบ้านเธอถูกส่งมารับใช้จินเหลียนจินเหลียนฟกช้ำไปทั้งตัวจากที่โดนแส้ฟาดเมื่อคืนนี้จังหวะนั้นฮูหยินใหญ่และฮูหยินคนอื่นๆพากันมาเยี่ยมจินเหลียนและบอกว่าให้ทนกับอารมณ์ของซีเหมินเข้าไว้ที่เขาทำไปก็เพราะว่ารักและดูเหมือนว่าจินเหลียนจะเป็นที่โปรดปรานของเขาและหนังก็ได้จบลงไป